สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาถึง 17 กันยามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์บ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และมีอะไรที่ต้องระมัดระวัง ไพ่ใบแรก <coughs> ได้ไพ่ใบที่ 29 ได้ราศีเมษและราศีพฤษภ ไฟกับดิน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้การงานจัดว่าดีขึ้นนะสำหรับชาวราศีสิงห์เพียงแต่ว่าอย่าไปตั้งเป้าหรืออย่าไปคาดหวังอะไรมากนัก มันอาจจะมาแบบฟุกๆมาแบบโดยที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะ เป็นการทำงานที่ต้องทำงานด้วยความอดทนมากเลย อดทนต่อแรงกระทบต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องงานเราต้องใช้ความอดทนมาก อาจจะอดทนกับแรงกระทบที่เรียกว่าบางครั้งบางทีเราเคยทำงานที่มันมีรายรับรายจ่ายที่มันเท่านี้ แต่ว่าช่วงที่ผ่านๆมา หรือแม้กระทั่งตอนณปัจจุบันที่คุณกำลังกระทำอยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ากระท่อนกระแท่นเดี๋ยวดีมั่งเดี๋ยวแย่บ้าง ต้องใช้ความอดทนแล้วคุณจะเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ เป็นการทำที่ต้องทำคนเดียวอย่าไปทำร่วมกับใครถึงจะดี ถ้าทำร่วมกับผู้อื่นหรือฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากเกินไป งานมันอาจจะเป๋มันอาจจะเสียได้ มั่นใจอะไรให้ทำไปเลยทำด้วยความขยันซื่อสัตย์แล้วก็อดทน อดทนต่อแรงกระทบต่างๆที่สำคัญ ต้องรู้จักอดออมด้วยนะ ไม่ใช่อดทนกับการทำงานขยันอดทนแต่ไม่รู้จักอดออม การเงินก็จะแย่ได้ เพราะฉะนั้นการเงินจะดีจะมั่นคงขึ้น หรือจะมีกินมีใช้เพิ่มมากขึ้น หรือคล่องตัวมากขึ้น ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณ ถ้าคุณรู้จักขยันซื่อสัตย์อดทนและอดออม คุณก็จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บใช้ในอนาคตข้างหน้าที่เกิดบางครั้งบางทีเราอาจที่จะ มีช่วงสะดุดติดขัดแต่เราก็สามารถที่จะข้ามผ่านได้จากการที่เราเก็บออมเอาไว้นะคะทีนี้ถ้าเรื่องความรักถามว่าเรื่องความรักมีไหมในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคนโสดมุ่งแต่งานมากกว่านะเรื่องความรักจึงทำให้ยังดูไม่ค่อยในช่วงต้นเดือนยังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาหรือยังไม่มีใครเข้ามานะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่70ได้ราศีกันแล้วก็ราศีมังกรการกับมังกรดินด้วยกันทั้งคู่เขาบอกการเงินจะดีขึ้นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินมาในระยะยาวแล้ว แต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้กำลังจะมั่นคงขึ้นกำลังจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำได้ในช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีโชคมีลาภสำหรับบางคนอาจจะมีลาภก้อนโตหรือบางคนอาจจะมีแค่เพียงเล็กๆน้อยๆขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนแต่ในที่นี้เวลาที่มีเงินเข้ามานะมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าใจอ่อนอย่าขี้สงสารอย่าคอยช่วยเหลือคนไปซะจนกระทั่งลืมนึกถึงตัวเองว่าเอ้ยมันต้องเก็บมันต้องอดออมมันต้องประหยัดเอาไว้เผื่อเวลาที่ยามที่เราไม่มีไม่ใช่เวลามีแล้วทุ่มทุ่มทุ่มใช้ไปกับการกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการช่วยเหลือผู้อื่นหรือการที่ใจอ่อนกับตัวเองที่อยากได้นั่นอยากได้นู่นอยากได้นี่โดยไม่คิดเก็บมันก็จะทำให้คุณสะดุดติดขัดในอนาคตข้างหน้าได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณนะเพราะว่าการเงินมันอาจจะมีการดีขึ้นแต่มันอาจจะเป็นการดีขึ้นแบบว่าไม่ใช่ระยะยาวก็ได้นะคะไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบที่38ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกรกฎ ไพ่ใบนี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่าการงานของคุณเนี่ยต้องทำงานด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทนและรู้จักประหยัดอดออมแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องสะดุดติดขัดเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่คุณอาจที่จะต้อง เข้าไปให้การช่วยเหลือเพื่อนฝูงคนสนิทนะคะคนสนิทคนใกล้ชิดหรือลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงต่างๆคนที่เรารักมันก็จะทำให้การงานมันก็อาจจะเดือดร้อนเพราะลูกน้องบริวารได้มันทำให้สะดุดติดขัดได้การเงินก็อาจจะเดือดร้อนเพราะลูกน้องบริวารเพราะคนที่สนิทคนที่ใกล้ชิดได้ส่วนเรื่องความรักมีเข้ามาไหมมันเริ่มที่จะมีความรักเข้ามาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกาและเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์จะเป็นช่วงที่มีทั้งคนที่ดูดีมีฐานะเข้ามาหรือบางคนเข้ามาเพราะมา เข้ามาเพื่อจะมาหวังพึ่งพา มา ขอความช่วยเหลือจากเราก็มีนะคะสำหรับบางคนเพราะฉะนั้นดูดีๆว่าเราจะตัดสินใจเลือกแบบไหนหรือจะตัดสินใจอยู่โสดอย่างนี้ไปก่อนมันอยู่ที่ความคิดความตัดสินใจของตัวคุณไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่53ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีกันราศีกรกฎธาตุน้ำราศีกันธาตุดินเพราะฉะนั้นอุปสรรคติดขัดในการทำงานมีเกิดขึ้นอยู่นะมันมาจากความที่ทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางนอกกรอบหรืออาจจะรักสบายมากเกินไปหรือบางคนอาจจะไม่เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นแต่อย่าไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นอย่าเข้าไปพูดถึงบุคคลที่3หรืออย่าเข้าไปก้าวก่ายเรื่องของใครหรือใครเอาเรื่องที่จะให้เราเข้าไปช่วยเหลือเราต้องเข้าไปก้าวก่ายอย่าไปยื่นมือ อย่าไปยื่นมือเข้าช่วยวุ่นวายหรือยุ่งเรื่องของคนอื่นมากจนเกินไป จะส่งผลเดือดร้อนเรื่องการงานเรื่องการเงินให้กับตัวคุณได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไพ่ Key of Love มาให้ไพ่ Key of Love ขยายความกันนะคะว่าจะขยายความต่อว่าอย่างไร ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ เนื้อคู่หยินหยางค่ะในที่นี้เราจะเห็นว่าขาวกับดำ เมื่อมันผสมผสานกันแล้วมันทำไมสามารถเป็นคู่กันได้ บางทีความคิดความอ่านในการทำงานของคุณคุณอาจที่จะไม่เหมือนใคร หรือบางทีอาจจะมีความคิดของคนอื่นที่ไม่เหมือนเราแต่มันสามารถผสมผสานกลมกลืนกันทำให้ได้ผลงานที่ดีออกมาได้เพราะฉะนั้นการทำงานที่ชอบทำคนเดียวคิดคนเดียวตัดสินใจเองคนเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่าบางครั้งบางทีเราก็อาจที่จะต้องฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้างมันจะเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวและทำให้งานของคุณออกมาดีได้นะคะส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าในที่นี้ความรักของชาว ราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะเพียงแต่ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะโอเคหรือไม่โอเคมันอยู่ที่ว่า บุญวาสนาของแต่ละคนดวงของแต่ละคนหรือว่าอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันหรือเปล่าในของแต่ละคนที่บางคนเจอแล้วแต่บางทีคนรอบๆตัวบอกไม่ดีเลยอย่างงู้นอย่างนี้แต่เรารู้สึกว่ามันดีอะมันใช่อะมันชอบอะอันนั้นมันก็ต้องดูด้วยว่า ความรู้สึกว่าดีใช่และชอบเนี่ยมันเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าฟังคนอื่นพูดไว้บ้างห้ามไว้บ้างและเอามาคิดทบทวนแล้ว มาพิจารณาดูแล้วลองเปลี่ยนแปลงแก้ไขเขาดูว่าปรับเปลี่ยนตรงจุดนี้ได้ไหม แล้วเรามีจุดไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนไหมเมื่อจูนกันปรับเปลี่ยนกันแล้วสามารถเข้ากันได้ก็มีโอกาสที่จะลงเอยกันได้คุณจะเจอคนดูดีมีฐานะนะคะเจอคนดูดีมีฐานะแต่จะค่อนข้างบ้างานสักนิดหนึ่งนะคะอาจที่จะต้อง ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ย ถ้าเราโฟกัสถึงความมั่นคงในครอบครัวนะคะถ้าคิดจะมีครอบครัวต้องมีความมั่นคงก็จะต้องใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆอย่ารีบผีผามในการตัดสินใจทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกว่าอย่างไรไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าให้คบกันแบบเป็นเพื่อนกินกันไปก่อนเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวกันไปก่อนดูศึกษาจิตใจกันไปก่อนส่วนเรื่องการงานอย่าเฮฮาปาร์ตี้มากจนเกินไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าถ้าคุณเฮฮาปาร์ตี้มากเกินไปหรือบางครั้งบางทีงานชิ้นนี้ประสบความสำเร็จอุ้ยเลี้ยงเลยกินเลยไปเที่ยวกันเลย มันจะกลายเป็นว่าเราจะเจอแต่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวแล้วก็เพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ทำให้เรามีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ในอนาคตข้างหน้าในช่วงนี้อาการงานเข้ามาดีแหละเราเลี้ยงจนเคยตัวเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเลี้ยงที่เอาในวาระใหญ่ๆไม่ใช่อะไรนิดนึงก็เลี้ยงอะไรหน่อยนึงก็เลี้ยงมันจะกลายเป็นความเคยชินของคนที่มาร่วมกิน แต่ไม่ใช่ความเคยชินของตัวเรา หรือตัวเราก็อาจจะคุ้นชินแล้วกับการที่โอ๊ยฉันไม่ได้ฉันถ้าฉันได้อย่างเงี้ยฉันจะต้องเลี้ยงเพื่อเป็นการประกาศศักดาและยกระดับศักดิ์ศรีของตัวเราเอง อย่าไปคิดแบบนั้นเลย เปลืองเงินเราเปล่าๆนะคะ เก็บไว้กินระยะยาว เราจะมีแต่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เราจะหาเพื่อนแท้ได้ยาก ถ้าเป็นแบบนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณว่าพวกเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อนแท้ของคุณในอนาคตข้างหน้านะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ คบซ้อน คำว่าคบซ้อนเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องการงานคุณอาจจะต้องทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน หรือกำลังคิดทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันอยู่ ดังนั้นมันจะเกิดปัญหา มันจะมีอุปสรรคติดขัด มันจะทำได้ไม่ราบรื่น มันจะสะดุดติดขัด ได้ขวาเสีย ได้ขวาเสียซ้าย ได้ซ้ายเสียขวา ได้หน้าเสียหลัง ประมาณแบบนี้ไปหมด เพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรก็ตาม ทำให้มันเสร็จไปทีละขั้นตอน สิ่งที่หนึ่งเสร็จค่อยทำสิ่งที่สอง สิ่งที่สองเสร็จค่อยทำสิ่งที่สาม สี่ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องทำอะไรที่มันไปตามขั้นตอนไปก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรที่แบบโอ๊ยฉันจะให้เสร็จพร้อมๆกันเลย ในเวลาเดียวกันหลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างเป็นไปไม่ได้ แล้วมันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้น มันจะทำให้งานของคุณสะดุดติดขัดก้าวต่อไปไม่ได้ ส่วนเรื่องความรักก็เช่นกัน คบซ้ายคบขวาคบหน้าคบหลังคบไปหมด คนนั้นก็ดีคนนี้ก็รักคนนั้นก็ใช่ คนนู้นก็ชอบ มันจะทำให้คุณเกิดปัญหารักสามเศร้า ตัดสินใจไม่ออกแล้วในที่สุดมันก็อาจที่จะกลายเป็นว่าไม่เลิกลาหย่าร้างก็เป็นปัญหาคบซ้อนผิดศีลข้อที่3ชีวิตตกต่ำทำอะไรไม่ขึ้นไม่รุ่งเรือง มีปัญหาทำให้คนอื่นเกิดความทุกข์ชีวิตเราก็จะมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกัน ไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่ใบต่อมาได้การ ครอบครัวคือมือเล็กมือใหญ่ มือเล็กมือใหญ่ในที่นี้เขาบอกถึงการที่เรียกว่า ปัญหาครอบครัวจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ปัญหาครอบครัวที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับการคบซ้อนเราอาจจะมีคนนั้นเราอาจจะมีคนนี้หรือเรามีคนนี้อยู่แล้วแต่เราไปพูดคุยกับคนโน้น หรือเราอาจที่จะ ครอบครัวเก่ายังเลิกลากันไม่ขาดยังไม่จบสิ้นก็ไปคบครอบครัวใหม่จะทำให้มันเป็นปัญหาร้าวฉานภายในครอบครัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณมีลูกด้วยกันมันก็จะเป็นปัญหาตกมาอยู่ที่ลูกหรือบางคน <coughs> อาจจะยังโสดอยู่แต่คบซ้อนหลายคนก็จะทำให้มีปัญหาอยากจะมีครอบครัวก็ตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะเลือกใครดี เพราะว่าไอ้ที่เข้ามามันก็ดีถูกใจเราไปหมดทุกคนนั่นคือปัญหาครอบครัวที่จะเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณที่แทนที่จะได้มีครอบครัวได้ลงเอยกับใครดีๆสักคนมันเลือกไม่ถูกซะละมันตัดสินใจไม่ถูกซะละ ส่วนเรื่องการงานเขาบอกการงานในที่เนี้ย เป็นช่วงจังหวะที่ อาจจะทำร่วมกับคนในครอบครัวหรือทำอะไรที่ มีครอบครัวเป็นหลักหรือทำงานภายในครอบครัวหรือทำงานเกี่ยวกับด้านกงสีหรืออาจจะทำงานที่เรียกว่า ทำคนเดียวไม่ได้ ต้องมีหุ้นส่วนต้องมีคนร่วมทำด้วยถึงจะข้ามผ่านไปได้ด้วยดีตัดสินใจเองคนเดียวยังไม่ค่อยดีตัดสินใจยังไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่นักในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ถามว่าการงานดีไหมการงานมันก็ดีนะขึ้นมาตั้งแต่ต้นแล้วก็คิดที่อยากจะทำคนเดียวด้วยซ้ำไปแต่เอาจริงๆแล้วพอไพ่ขยายถึงจะรู้ว่าถ้าคุณคิดจะทำคนเดียวมันทำไม่ได้มันต้องมีคนร่วมปรึกษาบางครั้งบางทีชาวราศีสิงห์มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงแต่พอเอาจริงๆเข้าอ่ะเขาว่าแข็งนอกอ่อนในไง ภายในเรารู้อยู่เลยว่าถ้าเราตัดสินใจคนเดียวเดี๋ยวมันเกิดการผิดพลาดมันก็เลยจะทำให้คุณน่ะต้องมีที่พึ่งต้องมีที่ปรึกษาบางทีก็ดันไปร่วมกับผู้อื่นทีนี้การไปร่วมกับผู้อื่นต้องดูด้วยนะเป็นแค่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวหรือเปล่าเวลาที่มีกำไรโอเคฉันเป็นเพื่อนร่วมหุ้นด้วยแต่เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่ามันเริ่มที่จะขาดทุนหรือเริ่มที่จะต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นฉันไม่ใช่เพื่อนเธอแล้วนะฉันไม่ร่วมหุ้นด้วยนะถอยทับออกมาเลยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยต้องมีข้อตกลงต้องมีสัญญากันไม่ใช่สัญญาปากเปล่าพอเวลามีกำไรร่วมรับผลประโยชน์ด้วยพอเวลามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไม่รับรู้ด้วยอันนี้ก็ไม่โอเคนะคะมาดูไพ่สรุป ให้ไพ่ยิปซีสรุปสุดท้ายกันนะคะได้5ถ้วย5ถ้วยเขาบอกถึงการที่เรียกว่าบางครั้งบางทีคุณคิดว่าคุณทำคนเดียวแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วไม่ใช่มันประสบความสำเร็จแต่มันไม่สำเร็จไปหมดทุกอย่างที่คุณต้องการเพราะการที่ทำคนเดียวสำเร็จไหมสำเร็จแต่มันช้ามันได้น้อยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นไม่ต้องการที่จะต้องมารู้สึกว่าเอ้ยผิดใจกันกับเพื่อนเพราะเรื่องผลประโยชน์คุณก็ทำคนเดียวก็ได้แต่อย่าไปตั้งเป้าสูงจนเกินไปอย่าไปตั้งเป้าอย่าไปคาดหวังสูงจนเกินไปแล้วมันจะรู้สึกว่าเนี่ยทำคนเดียวมันก็เลยได้น้อยทำคนเดียวมันก็เลยไม่สำเร็จจริงๆได้น้อยอ่ะได้น้อยใช้น้อยจ่ายแต่เพียงผู้เดียวดีกว่าที่ได้เยอะแต่มันก็ต้องหารเยอะมันก็สรุปมันก็ได้น้อยเหมือนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ยอย่าไปตั้งเป้าหรืออย่าไปคาดหวังอะไรที่มันมากเกินไปสูงเกินไปมันจะทำให้คุณท้อแท้หมดกำลังใจแต่ถ้าอดทนฝ่าฟันต่อไปคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าภายในระยะเวลา3เดือนข้างหน้าจะประสบความสำเร็จได้แล้วก็จะมีคนให้การช่วยเหลือคุณเองนะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Empress Empress เขาบอกว่าดวงนี้ดวงนาลีอุปถัมภ์นะ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ใครที่ มีผู้หญิงที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือแม้กระทั่งจะเป็นคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายนะคะ ถ้าให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณน่ะเขาเรียกว่าตัวคุณเองเนี่ยถึงแม้จะมีการท้อแท้เกิดขึ้นถึงแม้จะรู้สึกว่าเอ้ยไอ้สิ่งที่ได้กับสิ่งที่ลงทุนไปมันไม่ balance กันเลยมันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่คุณก็ยังมีผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมคุณคอยอุ้มคอยค้ำชูคุณอยู่ดวงนี้ดวงนารีอุปถัมภ์ชาวราศีสิงห์อย่าไปอยู่ใกล้ผู้ชายนะเสียเปรียบแน่นอนเขาจะมาเอารัดเอาเปรียบคุณโดยที่คุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนกันพวกกันควบคุมได้เอาอยู่แต่จริงๆไม่ใช่เขาเอาเปรียบคุณโดยที่ยกหางคุณให้คุณมีความรู้สึกว่า ฉันน่ะใหญ่เหนือมันฉันข่มมันได้ฉันเก่งฉันอะไรเงี้ยเขายกหางเราไว้เฉยๆเพื่อต้องการที่จะยก ได้รับผลประโยชน์จากตัวเราแล้วก็คาดหวังผลประโยชน์ หรือว่าค่าตอบแทนจากตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเองอ่ะก็ต้องดูดีๆอย่าอยู่ใกล้ผู้ชายเป็นดีที่สุดราศีสิงห์ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะไม่ควรอยู่ใกล้ผู้ชายเสียเปรียบแน่นอนแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายอยู่ใกล้ผู้หญิงนะดีนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ คุณควรอยู่ใกล้ผู้หญิงที่เป็นที่ อายุมากกว่ามีศักยภาพเหนือคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือคุณเขาจะคอยผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณได้แต่ในทางเดียวกันก็คุณก็อาจมีศัตรูที่เป็นผู้หญิง ที่เป็นเพศเดียวกันได้ด้วยเช่นกันทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เด็กถ้วยเด็กถ้วยเขาบอกว่า ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณทำอะไรคุณอาจจะมุ่งเป้า หรือมองหรือตั้งเป้าหรือคาดหวังไปที่ลูก อาจที่จะทำอะไรทุกอย่างทำเพื่อลูกอาจจะมีความเป็นแม่สูงสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วคุณอาจจะมีความเป็นแม่สูงคุณอาจจะมีการห่วงลูกโดยเฉพาะลูกคนเล็ก ต้องบอกเลยโดยเฉพาะลูกคนเล็กที่คุณจะมีความรู้สึกว่าห่วงใย เขายังเอาตัวรอดไม่ได้หรือสำหรับใครที่ไม่มีลูกก็จะต้องบอกเลยว่าคุณมีนิสัยเหมือนเด็กมากเกินไปการที่มีนิสัยเหมือนเด็กของคุณมันจะทำให้คุณถูกหลอกง่ายหรือแม้กระทั่งคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วมีความรู้สึกว่าโอ๊ยตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วฉันแต่งงานฉันมีครอบครัวมีลูกมีเต้าแล้วแต่คุณก็ยังมีนิสัยของความเป็นเด็กนะคุณถูกหลอกง่ายนะคุณเป็นคนที่ ใครมายกยอปอปั้นสักนิดสักหน่อยปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า คุณน่ะโดดเด่นคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นึกไม่ออกคำพูดมันติดที่ปากจริงๆนะ เรามีความโดดเด่นแหละในสายตาของคนอื่นเพราะเขายกย่องเราบ้ายอ เป็นคนบ้ายอประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าบ้ายอนะอย่าไปหลงคารมคนนะคนเราถ้าแสดงความของการหลงคารมของคนที่มาเยิน เยินยอเราเนี่ยเขาจะรู้จุดอ่อนเราทันทีเลยว่าเฮ้ยเขาแค่เยินยอนิดเดียวเองมันทำให้เราตายเลยเชื่อเราสนิทใจเลยรักเราอย่างจริงใจเลย เราอย่าไปบ้ายอมากเกินไปเราอย่าไปหลงคารมของคนอื่นมากเกินไปบางคนบ้ายอแต่ไม่เข้าใจตัวเองแล้วเถียงว่าตัวเองไม่ได้เป็นถ้าคุณยังเถียงว่าตัวคุณไม่ได้เป็นคุณจะเสียเปรียบคนตลอดเวลาให้คุณพิจารณาว่าเวลามีคนชมแล้วเรารู้สึกว่า มันแบบเหมือนยกตัวเราให้สูงส่งกว่าคนอื่นเราดูมีอำนาจกับคนคนนี้อย่าไปบ้ายอตรงนั้นบางทีเขาอวยเราเฉยๆเขาแกล้งทำเป็นมาดีกับเราแล้วเขาหัวเราะเยาะเราอยู่ข้างหลังหรือเปล่าต้องคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเตือนว่าอย่าเชื่อคนง่ายอย่าคล้อยตามคนง่ายอย่าแสดงของความเป็นเด็กออกมาจนเยอะเกินไปจนกลายเป็นเสียเปรียบผู้อื่นถ้าคุณจะแสดงความเป็นเด็กคุณแสดงกับคนในครอบครัวอย่าไปแสดงกับคนข้างนอกด้วยการพี่นอกพี่เทาอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาน่ารักน่าฟังแต่กับคนภายในครอบครัวเราไม่ได้พูดแบบนั้นเลยมันจะกลายเป็นว่าหนึ่งนะก็มีบาปด้วยที่ทำกับคนในครอบครัวสองคุณก็จะถูกหลอกง่ายเพราะการที่เรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนพูดอะไรหยวนยอมเชื่อง่ายแต่บางครั้งบางทีเขาก็เยินยอโอ้ยเก่งอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นคนกล้าอย่างงู้นอย่างนี้อัธกล้าจริงเก่งจริงอ่ะแล้ว ทำไมถึง บางครั้งบางที ชอบในการที่เราจะต้องไปอ่อนน้อมถ่อมตนใส่ล่ะ นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราบางทีเนี่ยเราข่มคนได้แค่เพียงเฉพาะบางคนแต่บางทีเราก็ต้องไปอ่อนน้อมถ่อมตนกับคนซะเยอะแยะเพื่อให้เขาเนี่ยมา เขาเรียกว่าอะไรนะมายอมรับในตัวเราอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีมาดูไพ่ใบต่อมานะคะได้อัศวินเหรียญอัศวินเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่ทำอะไรเนี่ยเน้นของความมั่นคงในชีวิตนะคะในชีวิตและในครอบครัวของตัวคุณถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก็อยากให้ครอบครัวมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกับลูกกับหลานคนในครอบครัวดังนั้นจึงต้องมีความกระตือรือร้นทำอะไรก็ตามอย่าขี้เกียจอย่ารักสบายมากจนเกินไปอย่าใจ อย่า อ่อนไหวกับอารมณ์อย่าเชื่อคนง่าย อย่าไป บริหารเสน่ห์ จนกระทั่ง ลืมเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ด้วยแต่การมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยความรักของคุณมันดูเด็กจังเลยต้องบอกก่อนนะความรักของชาวราศีสิงห์คุณดูเด็กจังเลยคุณถูกหลอกง่ายเพราะความรักบ่อยมากบางทีคุณอาจจะคบซ้อนโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะความที่คุณถูกหลอกได้ง่ายดังนั้นถ้าคุณจะมุ่งมั่นเรื่องการเงินเรื่องความมั่นคงคุณต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ให้มากกว่านี้ ไพ่สรุปใบสุดท้ายบอกถึงราชินีถ้วยราชินีถ้วยเขาบอกว่าคุณเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสาร ชอบดูแลอยากเห็นลูกเนี่ยมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้า คุณจึงเป็นคนที่มีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง หรือถ้าใครที่ไม่ขาดความเป็นแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเตือนว่าคุณต้องมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูง คุณต้องเสียสละ คุณต้องลำบาก คุณต้องยอมทน แต่คุณบนความลำบาก บนความอบอุ่น บนความเป็นแม่ คุณก็จะต้อง ทำทุกอย่างเพื่อลูกเพื่ออนาคตข้างหน้า แล้วลูกจะผลักดันคุณให้คุณได้ดิบได้ดีได้ แต่ถ้าคุณรักสบายตั้งแต่ตอนนี้ เมื่อลูกไม่ได้ลูกหากินแบบบุฟเฟ่คุณจะลำบากในอนาคตข้างหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณ บนความสบายในอนาคตข้างหน้าและอนาคตแบบระยะยาว คุณต้องเจออุปสรรคเจอขวากหนามก่อน คุณถึงจะได้รับความสบาย แต่ถ้าคุณรักสบายตั้งแต่ตอนนี้ ตอนแก่คุณก็เตรียมตัวลำบากได้เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์กันแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากมีลูกก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ใครที่ อยากมีคู่ก็มีเกณฑ์จะได้คู่ ใครที่อยากจะสำเร็จในด้านหน้าที่การงาน ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ แล้วก็จะต้องเป็นคนขยันซื่อสัตย์และอดทนด้วย มันถึงจะทำงานทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ